เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
วันนี้ผมจะทำการทดลอง ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆกันนะครับ โดยการหยดน้ำลงบนใบเมล่อนนะครับสองหยดนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ ระหว่าง ใช้สารจับใบนะครับ กับไม่ใช้สารจับใบเนี่ยมันจะมีลักษณะแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมกำลังหยดน้ำเปล่านะครับสองหยดนะครับ ลงบนใบเมล่อนนะครับ อ่านะครับ ปริมาณก็ใกล้เคียงกันนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำก็จะ เป็นลักษณะเป็นหยดนะครับ วางอยู่บนใบนะครับอ่ะนะครับ ทีนี้ หยดด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะหยดสารจับใบลงไปนะครับอ่าเราพอหยดสารจับใบลงไปปั๊บเนี่ยนะครับ น้ำหยดเนี้ยก็จะแผ่กระจายนะครับ ไหลออกมาเลยนะครับอ่านะครับ ไหลออกมาแผ่กระจายนะครับ เห็นไหมฮะอ่ากับหยดด้านขวาเนี่ยยังเป็นหยดอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเขย่าให้ดูนะครับ ว่าพอเขย่าแล้วเนี่ย หยดด้านขวามือเนี่ยก็ยังไม่กระจายตัวนะครับอ่านี่คือประโยชน์ของสารจับใบนะครับ มันจะทำให้ น้ำเนี่ยนะครับ ลดแรงตึงผิวของน้ำทำให้เมื่อเราผสมชีวภัณฑ์นะครับ แล้วก็หรือธาตุอาหารรองอาหารเสริมต่างๆเนี่ยมันจะแผ่กระจายบนใบได้ดีนะครับ ไม่จับตัวนะครับ เป็นหยดอยู่บนใบเหมือน หยดน้ำด้านขวามือนะครับ จะทำให้ ชีวภัณฑ์หรือธาตุอาหารต่างๆเนี่ยซึมลงไปบนใบของเมล่อนได้ง่ายทำให้ เมล่อนเนี่ยเอา ธาตุอาหาร